สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเว้าประเด็นดีๆ นำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มานำเสนอพี่น้องเฮาคือเก่าในช่วงค่ำๆ รอบค่ำๆ ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดหัวใจดวงน้อยให้กำลังใจ กดติดตามให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีกำลังใจในเด้อครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาวิเคราะห์เหมือนเดิมครับพี่น้อง ผมมาวิเคราะห์เส้นทางเงินเข้าสู่ร้อยล้านพันล้านครับพี่น้อง เป็นหยังคือเว้าจั่งซั้น หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเจ้ามักเว้าแนวจั่งซี้ แนวที่ยังไม่เกิด ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านนั่งฟังการวิเคราะห์ของผมมาตั้งแต่ติดตามแรกๆ จนถึงปัจจุบัน เริ่มมีอะไรใกล้เคียงมาเรื่อยๆ เพราะผมนำเหตุและผลมาวิเคราะห์รวมกันครับพี่น้อง บ่แม่นว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขายฝัน หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขายสิ่งมั่วๆ ให้ FC ฟัง บ่แม่นครับพี่น้อง ผมจับประเด็นสิ่งดีๆ มาวิเคราะห์ให้พี่น้องเฮาฟังนะครับเด้อ ทำไมถึงบอกกล้าอย่างนั้น กล้าพูดอย่างนั้น กล้าบอกอย่างนั้น หนึ่งเลย พี่น้อง พี่น้องสังเกตอีหยังเกิดขึ้นบ่ ณ ตอนนี้สปอนเซอร์ใหญ่ๆ เอาว่าตรงๆ เลย M150 นี่คือเครื่องดื่มชูกำลังระดับต้นๆ ของประเทศไทยเลย มาสนับสนุนแล้วครับพี่น้อง ต่อจากนี้ไปบ่ว่าสิเป็นหนังคายอ้อ หน้าเวทีขึ้นคำว่า M150 แพลตฟอร์มต่างๆ ในการถ่ายทอดก็จะโชว์สปอนเซอร์จุดนี้ออกไป พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อ โฆษณาทางทีวีแพงปานใด แต่นี่คือเซ็นสัญญาครั้งเดียวจบ ทางสปอนเซอร์บ่ต้องจ่าย ทำไมสปอนเซอร์ต้องวิ่งเข้ามาหาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนึ่ง หน้าเวทีมีป้าย สอง หนังจะเข้า นี่ไง สองอย่างแล้ว วิเคราะห์แบบเอาง่ายๆ บ่ต้องเอาลึกซึ้งหลายครับพี่น้อง ข้อต่อมา ใครบ้างที่ถ่ายหน้าเวทีสาวน้อย ช่อง YouTube เป็นร้อยเป็นพันครับพี่น้อง เจ้าคิดเอาติล่ะ สปอนเซอร์เขาได้โฆษณาโดยแบบบ่แม่น 3 in 1 2 in 1 นี่แบบ 100 in 1 เลยก็ว่าได้ เป็นร้อยก็ได้เอา อยู่ในหนึ่งเดียว ครั้งเดียวจบ สุดยอดบ่ แล้วสื่อโฆษณาเวทีสาวน้อยแต่ละปีมีกี่งานล่ะครับพี่น้อง โฆษณาไปเกือบสุดจังหวัด มีไลฟ์สดออกไปทั่วโลก เจ้าคิดเอาเนี่ย ทำไมเหตุผลทำไมสปอนเซอร์ใหญ่ถึงวิ่งเข้ามา ลองคิดตามผมเบิ่งเอา นี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง นี่แหละสิ่งที่มันจะเกิดเข้ามา แล้วสปอนเซอร์ที่กำลังคิดว่าจะเข้ามาดีไหม บ่กล้าตัดสินใจช้าแล้วครับ เพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่มาแล้ว ถ้าคุณคิดช้าทำช้า ต่อจากนี้สมมุติวันหนึ่งหล้าน้อยปล่อยเพลงแล้วดังแฮง ดังไปทั่วประเทศ หนังคายอ้อกระแสตอบรับดังไปทั่วประเทศ คุณไม่ได้จะมาจดราคานี้แล้วนะ สัญญาต่อปีอะ ต่อไปคุณสิจดแพงกว่าเก่านะ อย่าลืมว่างานกี่งาน สาวน้อยเล่นไปทั่วประเทศ ดังยิ่งดังยิ่งแพงนะ ถ้าเจ้าตัดสินใจช้า เจ้าสิจดสัญญาแพงกว่าเก่าครับพี่น้อง ต่อจากนี้ผมเชื่อเลยว่า FC หลาย ๆ ท่านจะได้เห็นว่าบอสโจโพสต์สปอนเซอร์นั้นสปอนเซอร์นี้เข้ามา ดีบ่ดีเซเว่นอาจสิเข้ามาด้วยซ้ำ เพราะหล้าน้อยเป็น เขาเอิ้นว่าลูกค้า VIP เลยแหละ เข้าทุกครั้ง เข้าทุกวัน ต้องใช้คำว่าเข้าทุกวันเลยครับพี่น้อง เกือบทุกวันก็ว่าได้ครับพี่น้อง บ่แน่นะ เอ็มร้อยมา เซเว่นมา อะไรจะเกิดขึ้น ที่แน่ๆ เถ้าแก่น้อยก็สิมาไลฟ์สดแล้ว เอา คิดเบิ่งติล่ะ มีแต่ไม่ธรรมดา คุณเชื่อไหม การโฆษณาแค่พูดคำว่าอุ๋งอิ๋ง หรือเอาเวทีสาวน้อยไปออก นักข่าวก็จะเข้ามาสืบ เข้ามาถ่าย เข้าไปพูด อะไรจะเกิดขึ้น นี่ไง ผมถึงบอกว่า ต่อไปจากนี้ค่าจดสัญญา ผู้สนับสนุนนี่บ่แม่นว่าสิถืกๆ เด้อครับพี่น้อง แพงไปหน้า ทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ก็จะนำไปออกไป เขาจะมีสัญญาอยู่แล้วว่า การสัญญา 1 ปีจะทำงานร่วมกับสปอนเซอร์ไปออกบูธอะไรกับสปอนเซอร์สักกี่ครั้ง ต้องมี ตรงนี้แหละครับพี่น้อง งานจะเกิด เงินจะเกิด พี่น้องลองคิดเอาติล่ะ ต่อไปทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งหล้าน้อยได้เดินทางไปกรุงเทพฯ แล้วไปไลฟ์สดหรือไปประชาสัมพันธ์ หรือเข้าห้างใหญ่ๆ หรือมีงานกิจกรรมใหญ่ๆ เกิดขึ้น พี่น้องสังเกตเข้าไป นักกีฬาดังๆ เขาจดลิขสิทธิ์ จดสัญญา แค่ใส่หมวกซื่อๆ ใส่เสื้อซื่อๆ นะ พี่น้องลองคิดเอาติล่ะว่าค่าเงิน มูลค่าเงินเป็นเงินเท่าไหร่ นี่แหละครับ เงินร้อยล้าน พันล้าน กำลังจะไหลมาเทมาครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ บริษัทกำลังเจรจากับบอสอยู่ แค่ตกลงกันยังไม่ได้เฉยๆ ผมเชื่อเลยว่าอีกนาน สปอนเซอร์หลายๆ ท่านจะตัดสินใจง่ายขึ้น เพราะสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดไง หล้าน้อยกำลังพาบอสโจ กำลังพาพ่อเฮ็ดหยังครับ รับเงินล้าน เงินล้านอย่างเดียว ต่อไปหล้าน้อยออกงาน หรือวันหนึ่งหล้าน้อย ใช้คำว่า หรือต่อไปหล้าน้อยออกศิลปินเดี่ยวอะ สปอนเซอร์ก็ต้องออกด้วย สปอนเซอร์ก็ต้องติดตราไปด้วย นี่คือสปอนเซอร์หลัก พี่น้องเบิ่ง ถ้ามื้อหนึ่งหล้าน้อยใส่เสื้อ แค่เอาเสื้อยี่ห้อแบรนด์มาใส่ สปอนเซอร์มาใส่เสื้อเดิน แต่ละครั้งแต่ละวัน หล้าน้อยจะต้องรับเงินไปเท่าไหร่ บางคนนี่จ้างเขาใส่เสื้อนี่จ้างเป็นล้านนะครับพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมา นี่ไงความสุดยอด ใครไม่เชื่อ ใครจะเชื่อว่าเด็กคนหนึ่งที่พูดตั้งแต่เข้ามาเลยเด้ ไม่มีใครรู้อนาคต ไม่มีใครมองเห็นอนาคต แต่หล้าน้อยเว้าออกมา หลายท่านว่าเว้าเกินไป มโนเกินไป ไม่มโน นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ค่อยๆ เกิดขึ้น ถ้าเบิ่งหล้ายังเคยเว้า คันจำบ่ผิดว่าจ้างหล้าน้อยเล่นนี่ชั่วโมงละแสนหรือ 200,000 นี่ล่ะ เคยเว้ากับเสี่ยนนท์หรือเปล่าที่ว่าเอาไปเล่นรถแห่นี่ วันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ ชั่วโมงละแสน ใครจะไปรู้ ถ้าหล้าน้อยไปตั้งเวทีใหญ่ คอนเสิร์ตใหญ่ขึ้นมา อ๋อ ชั่วโมงละแสน 200,000 เล่น 2 ชั่วโมงจั่งซี้ รับเงิน 200,000 ใครจะไปรู้ มันเกิดขึ้นได้ สำหรับอุ๋งอิ๋งมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่พูดจากเรื่องจริง ผมเชื่อเลยบ่เกินอีก 10 มื้อ 20 มื้อนี่ เดี๋ยวบอสก็โพสต์อีก เขาต้องรีบจดนะครับพี่น้อง ถ้าสปอนเซอร์เต็มแล้วอ่ะ คุณจะไม่มีสิทธิ์เลยนะ ต่อจากนี้อ่ะ สาวน้อยยิ่งจะดัง คิวงานมีอยู่แล้ว ปังอยู่แล้ว ผู้ใหญ่เขากล้าอยู่แล้ว เขามองเห็น เขาสืบมานานแล้ว เขาแค่รอหมดสัญญาของแต่ละปีเฉยๆ จะมีอีกเข้ามาเรื่อยๆ เขาเบิ่งแต่ค่ายอ้อนี่ ดีบ่ดีเกือบบ่ได้จกเงินเจ้าของสร้างซ้ำ สปอนเซอร์มาก็เต็มแล้วครับพี่น้อง บางคนอาจจะคิดว่าบอสได้ลงทุน ผมว่าอนาคตบอสอาจบ่ได้ลงทุนเฮ็ดหนังด้วยซ้ำ สปอนเซอร์จ่ายหมดแล้ว ที่เหลือรอรับตังค์อย่างเดียว พี่น้องลองคิดเบิ่งว่ายูทูบเบอร์หรืออะไรหลาย ๆ ท่านทั่วประเทศมาเล่นอยากเล่นหนังซื่อๆ เนี่ย เพราะเหตุผลอะไร นี่ไง บารมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง สิ่งหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นโชว์ขึ้นแล้วครับ อนาคตมีแต่ปัง มีแต่เงิน มีแต่ปังอย่างเดียวครับ นี่คือความสุดยอดอุ๋งอิ๋ง พาพ่อรวยอีหลี พาพ่อดังอีหลี พาพ่อจับเงินพันล้าน เสี่ยนงเสี่ยนนท์รับหมด แม้กระทั่งคนใกล้ชิด แม้กระทั่งบ่าวโทน ยังมีเงินออกรถ พ่อกรรชัยสิ สุดยอดว่ะครับพี่น้อง คนรอบข้างปังไปด้วยกัน นี่คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง ไม่ต้องไปหลับหูหลับตา เห็นกับตาเนื้อนี่แหละเกิดขึ้นจริงแล้วครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ